สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมยุคนวิเศษสังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการทุบประเด็นผ่านทางช่อง Bright ที วี ดิจิตอลหมายเลข ยี่สิบ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแรงที่สุดของประเด็นที่สังคมไทยกำลังเฝ้าจับตามองณขณะนี้เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องของอามชุติมาภายใต้ความขัดแย้งกับอดีตนายห้างของเธอนั่นก็คือประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับจนถึงณขณะนี้ผมเชื่อว่าก็ยังไม่มีใครทราบว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันจะมีทางออกที่ ง่ายที่สุดหากว่าทั้งสองฝ่ายนั่นก็คืออามชุติมาและประจักษ์ชัย พร้อมใจกัน ยกเลิกสัญญาด้วยกันทั้งคู่และอาร์มก็จะได้เป็นอิสระแต่ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าประจักษ์ชัยเขาก็พยายามยืนยันนะครับว่าเขาเป็นผู้ปลุกปั้นอาร์มขึ้นมาแล้วก็ลงทุนลงแรงไปเยอะมากการที่จะมาบอกเลิกเฉยๆคงจะทำไม่ได้และหลังจากนั้นเรื่องมันก็บานปลายหลังจากที่มีตำรวจไปควบคุมตัวอาร์มมาที่โรงพัก และประจักษ์ชัยก็ประกาศว่า หากต่อจากนี้ไปใครก็ตามที่จ้างอาร์มก็จะถูกแจ้งจับด้วยเช่นเดียวกันจนท้ายสุดสังคมเกิดภาวะความเห็นใจกับอามชุติมาที่เป็นเด็กสาวตัวเล็กๆเพียงคนเดียวกับแม่ของเธอ มีทั้งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมทนายเดชากิติวิทยานันท์ที่ออกมาต่อสู้เคียงข้างกับอามชุติมาและก็มีทนายสงกรานต์ด้วย ขณะที่ฝั่งประจักษ์ชัยแม้จะเห็นว่าองคาพยพของอีกฝั่งหนึ่งดูจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินก็ไม่ลดลาวาศอกยืนยันว่าจะต่อสู้ทางข้อกฎหมาย ให้ประสบกับชัยชนะของฝ่ายเขาเพื่อเกิดความชัดเจนในวันนี้เราจะเชิญทุกฝ่ายนะครับที่มองเหมือนกันมองต่างกันและมองคล้ายกันในแง่ของข้อกฎหมายในเรื่องนี้ท่านแรกที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับนั่นก็คือ ทนายรัชพลสิริสาครประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมกราบสวัสดีครับคุณทนายครับ
สวัสดีครับท่านยุคนครับ
โอ้เรียกท่านเลยนะ
ครับครับผม
คุณยุคนก็พอนะครับ
<laughs> ครับครับ
เออจะเริ่มยังไงดีเรื่องของอามชุติมา
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
เราต้องตั้งหลักยังไงก่อน
ตั้งหลักไงตอนนี้ประเด็นที่ที่เป็นที่ถกเถียงกันครับก็คือว่าสัญญาเนี่ยเป็นโมฆียะหรือเปล่า
อืม อ่า
ต้องบอกล้างไหมหรือว่าบอกเลิกสัญญา
ครับ
อันนี้เป็นที่เถียงกันครับผมมีคำตอบอยู่เพราะว่าผมไปเปิดคำพิพากษาฎีกาแล้วครับคือในขณะที่ทำสัญญาน้องอาร์มอายุประมาณสิบเจ็ด
อืม อืม ครับผม
ครับแล้วก็ขณะทำสัญญาเนี่ยมี ผู้แทนโดยชอบธรรมมาด้วยซึ่งน่าจะเป็นคุณแม่มั้งครับ
ใช่ครับคุณแม่ครับ
เท่าที่อ่าครับผมก็คือคุณแม่มาน้องอาร์มมาน้องอาร์มทำสัญญาคุณแม่เซ็นเป็นพยาน
อืม อืม
อย่างเงี้ย ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าคุณแม่แค่เซ็นเป็นพยานเองจะถือว่าคุณแม่ยินยอมได้ยังไง
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าคุณแม่เป็นพยานแล้วก็คือคุณแม่ยินยอม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุณยุคนลองคิดดูนะครับมากันสองคนอย่างเงี้ย จะบอกว่าคุณแม่ไม่ยินยอมได้ยังไงคุณแม่ก็อ่านอ่านภาษาไทยแล้วเซ็นชื่อยินยอม
อืม
เซ็นชื่อเป็นพยานก็ต้องถือว่ายินยอมครับเรื่องนี้ครับก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาเคยตัดสินไว้นะครับ สามสี่เก้าหกทับสองห้าสามเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งเก้าทับสองห้าหนึ่งสอง เคสพวกนี้ครับคือผู้เยาว์ทำนิติกรรมคือทำสัญญาครับแล้วพ่อแม่ พิมพ์ลายนิ้วมือเป็นพยานแล้วก็เซ็นชื่อเป็นพยานศาลก็บอกว่าโอเคนิติกรรมสมบูรณ์
อืม
ครับไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่โมฆียะไม่ใช่โมฆะ
อืม
ไม่ต้องบอกล้างครับอันนี้นิติกรรมสมบูรณ์ครับผม
ครับ อ่าอ่า
ครับเมื่อนิติกรรมสมบูรณ์ปุ๊บ มันก็ใช้ได้นิติกรรมใช้ได้ครับผม
ครับ
ครับ
ก็คืออ่ะเอาข้อที่หนึ่งก่อนสัญญาฉบับนี้ใช้ได้
ครับผม อ่าใช่ครับผมครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ถูกไหมฮะ ครับสัญญาฉบับนี้ใช้ได้
อ่าครับ ครับ
ทีนี้ตลอดระยะเวลาของการบังคับใช้สัญญาที่ผ่านมา
ครับ ครับ
น้องอาร์ม
ครับ
เขาไปเห็นเขาไปรู้สึกอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
ว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืมครับ
จากสัญญาฉบับนี้
ครับ
เขาก็เลยจะบอกล้างสัญญา
อืมครับ
อันนี้ทำได้ไหมครับ
นี่น่าสนใจครับเพราะว่า สัญญาเนี่ยมันจะเขียนไว้ยังไงเราก็ต้องไปดูเนื้อหาครับแล้วถ้ามีการผิดสัญญาเนี่ยสามารถบอกเลิกสัญญาได้บอกเลิกนะครับไม่ใช่บอกล้างบอกล้างคือเป็นโมฆียกรรมแล้วไปบอกล้างแต่บอกเลิกเนี่ยสัญญาสมบูรณ์แต่ว่าเราบอกขอ
อืม ครับ อ่า
cancel
อ่า
นะครับก็บอกคุณไม่ทำตามสัญญาขอ cancel แล้วก็เรียกค่าเสียหายได้จากการที่คุณไม่ทำตามสัญญา
ครับ อือฮึ
ครับคุณบอกว่าปีหนึ่งจะออกเทปให้ฉันกี่ม้วนกี่ตลับกี่อะไรก็ว่าไปกี่เพลงแต่คุณไม่ทำเนี่ยเสียหายตั้งเท่าไหร่
อืม อืม
ครับแล้วฉันก็มีชื่อเสียงทำไมคุณไม่เอาฉันไม่ให้ฉันออกเทปอันนี้ก็เรียกเป็นค่าเสียหายได้ครับผม
อืม ครับคือพูดง่ายๆจุดเริ่มต้นของสัญญาถูก
ครับ ครับใช่ครับ
แต่ระหว่างของการบังคับใช้สัญญา
ครับ
อาจจะมีความผิดตรงไหนยังไงเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องหาหลักฐานมา
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ยังไงฮะไปบอกศาล
ครับก็ดูข้อสัญญาดูข้อสัญญาว่าตกลงกันไว้ยังไงคุณต้องให้ฉันออกเทปกี่เพลง
อืม
นะครับถ้าไม่ทำตามเนี่ย ก็เรียกค่าเสียหายไป
ครับ
นะครับถ้าเขาไม่จ่ายก็ต้องไปฟ้องศาลเรียกค่าเสียหาย
แต่ก่อนจะฟ้องก่อนจะเรียกค่าเสียหายสามารถบอกเลิกได้เลยไหมครับ
ครับผม ครับ เลิกได้เลยครับก็บอกเลิกได้เลยคุณไม่ทำตามสัญญานี่
แต่ต้องเอาหลักฐานทั้งหมดนี้ไปแสดงต่อศาลหรือเปล่าฮะ
แน่นอนครับต้องเอาไปแสดงเพื่อเพื่อให้เราชนะศาลเนี่ย
อืม
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามแต่เรื่องของการบอกเลิกในครั้งนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าทั้งสองฝ่ายไม่เห็นพ้องต้องกันยังไงก็ต้องให้ศาลเป็นผู้
ครับ ใช่เป็นผู้ตัดสินใช่ครับผมครับ
ตัดสิน ถูกไหมฮะ ยังไงเรื่องของสัญญาเนี่ยคือถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องไปจบที่ศาลอยู่ดี
ครับ ใช่ครับผมครับ
ถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าฟังจากที่คุณอัจฉริยะเขาตรวจสอบมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ย อ่ะเรื่องการออกเทปไม่เป็นไปตามสัญญานั้นก็ว่าไปหนึ่งเรื่องละถูกไหม
อ่าครับ ครับผมครับครับ
อันนี้แค่เรื่องของการไม่ทำตามสัญญาเรื่องของการออกเทปเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเหตุในการบอกเลิกได้ไหม
ได้ครับผมคือไม่ถ้าผิดสัญญาเขาเรียกว่าผิดสัญญาผิดสัญญาปุ๊บบอกเลิกได้ครับ
อืม อ่ะก็ถ้าในสัญญาบอกว่าจะออกเทปให้ปีละหนึ่งครั้ง
อ่าครับ
แล้วไม่ได้ออก
ครับนั่นแหละครับถือว่าคุณผิดสัญญาแล้วใช่ครับบอกเลิกสัญญาได้ครับ
เลิกเลย อ่ะ
ครับ
ข้อสองที่คุณอัจฉริยะเข้าไปตรวจสอบมา
ครับ ครับผม
เขาพบว่าส่วนแบ่งที่บอกว่าจะแบ่งเจ็ดสิบ
ครับ
สามสิบก็คือน้องอาร์มได้เจ็ดสิบ
ครับ ครับ
ทางนายห้างประจักษ์ชัยได้สามสิบเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาน้องอาร์มเนี่ยไม่เคยรู้
ครับ อืมครับ
ว่าเงินค่าจ้างเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวม
ครับ
ว่าคนที่เคยจ้างน้องอาร์มเนี่ยนะครับจ่ายเงินเนี่ยไปเป็นตามอัตราส่วนข้อตกลง
ครับ
เจ็ดสิบ สามสิบหรือไม่
อืมครับครับ
หากพบว่าคุณประจักษ์ชัยไม่ได้จ่ายตามนี้เนี่ยผิดไหม
ครับ ครับ แน่นอนครับผิดสัญญาครับแล้วก็เรียกเงินคืนได้ด้วยแล้วก็ค่าเสียหายจากการที่คุณดองเงินไว้ครับก็คิดดอกเบี้ยออกมา
อือฮึแต่ก็ต้องไปหาหลักฐานมา
ครับผม ครับใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับผม
เอ่อ เข้าข่ายข้อหายักยอกทรัพย์นะ
ยักยอกทรัพย์นี่อาจจะยังไม่เข้าครับเพราะว่ายักยอกทรัพย์ต้องมีเจตนาต้องต้องต้องดูเจตนาด้วยครับผมว่ายังไม่เข้าเพราะว่ามันเป็นคดีแพ่งกันอยู่
อืมสมมุติอ่ะสมมติอ่ะสมมตินะสมมติผมเป็นคนว่าจ้างอาร์มเนี่ยผ่านประจักษ์ชัย
ครับผมคุณไม่ ครับ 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 ครับ
ให้อาร์มเนี่ยนะช่วยมาร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตนี้
อืม ครับผม
ผมจ้างหมื่นหนึ่ง
ครับ
ถ้าโดยตัวเลขทั่วไปเนี่ยอาร์มก็ต้องได้รับ
ครับ
เจ็ดพัน
ครับ
คุณประจักษ์ชัยได้รับ สามพัน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่พอถึงเวลาเนี่ยผมก็จ่ายเงินผ่านไปยังคุณประจักษ์ชัยเพราะคิดว่าคุณประจักษ์ชัยเดี๋ยวไปแบ่งให้อาร์มเองแต่คุณประจักษ์ชัยเนี่ยแบ่งให้อาร์ม
อืมครับผม ครับ ครับ
สองพัน
อืมอืมอืมครับ
แล้วคุณประจักษ์ชัยเอาไปแปดพันเนี่ย
ครับ ครับครับ
อันนี้เป็นความผิดยังไงครับ
ก็มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นยักยอกทรัพย์
อ่า
ครับผมอันนี้ต้องไปฟ้องศาลแล้วให้ศาลตัดสินเป็นไปได้ครับ
อ่า
ครับผม
ครับยักยอกทรัพย์เนี่ยอัตราโทษเป็นยังไงครับ
ครับ เออน่าจะสองปีสี่หมื่นหรือสามปีหกหมื่นเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
คุกสองปีปรับสามสี่หมื่นอะไรจะทำนองประมาณเนี้ยครับผม
อืมคุกก็จะกลายเป็นคุกกันเป็นตารางขึ้นมาเลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมก็มีเรื่องจำคุกเข้ามาครับ
อืมอืมอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นะ
ครับ ครับครับ
ทีนี้เรื่องของรายได้ล่ะ
ครับ
คือต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้ ว่าก่อนหน้าที่เขาเซ็นกันประมาณ สองสาม ปีเนี่ยนะ
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยโซเชียลมีเดียมันไม่บูม
ครับอืมครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะมันไม่บูมเหมือนทุกวันนี้
ครับ
หลังจากนั้น ในช่วงปีสองปีหลังมานี้เนี่ยปรากฏว่าการหารายได้โดยเฉพาะ
ครับ ครับ
YouTube เนี่ย
ครับผม
ทำเงินสูง
อืมครับ
วันหนึ่งคุณประจักษ์ชัยเอาเพลงของอาร์มเนี่ย
ครับ
นะไปลงใน YouTube
อืมครับ
แล้วก็มีคนดูเนี่ยระดับร้อยล้านเลยนะ
ครับ
ก็มีการตีความว่าน่าจะตีเป็นเงินเนี่ยหลายล้านบาท
ครับผม
รายได้ที่บังเกิดมาจาก YouTube ตรงนี้เนี่ย
ครับ
อาร์มต้องได้ไหม
เนี่ยครับต้องดูสัญญาว่าเขาตกลงกันว่ายังไง
อืม
ครับถ้าเขาตกลงว่าโอเคอาร์มต้องได้อาร์มก็ต้องได้ตามสัญญาครับ
ถ้าสัญญาบอกว่ารายรับที่ได้มาเนี่ยต้องแบ่งสมมติว่าเขียนคลุมๆแบบเนี้ย
ครับ อ่า ครับ
นี้ต้องได้ไหม
ครับ ต้องแบ่งครับก็ต้องแบ่งกัน
อ่า
ถ้าไม่กำหนดก็ต้องคนละครึ่ง
อ่าฮะ
ง่ายๆครับผมก็ต้องแบ่งให้ชัดเจนตามสัญญา
อ่า ครับ
ครับ
อืมอืม
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งอันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมาก
ครับ ครับ
บอกว่า เอารู้ละสัญญามันสมบูรณ์นะ
อืมครับ
รู้เข้าใจว่าสัญญาสมบูรณ์เพราะมีมารดาเนี่ยผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยอยู่ด้วยแต่ว่า
ครับ ครับ อ่าครับผมครับ
มันไปเขียนว่าซื้อเพลงอดีตเคยพังหมื่นหนึ่ง
ครับ
และถ้าไปละเมิดเขาเนี่ยจะปรับแสนหนึ่ง
ครับ
มันเป็นสัญญาทาสหรือเปล่าการสร้างเงื่อนไขขนาดนั้นเนี่ย
สัญญาครับก็มีพรบข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมครับถ้าเราเห็นว่าสัญญาไม่เป็นธรรมเนี่ยเราก็ไปไปตกลงกันก่อนนะครับให้สัญญามันเป็นธรรมถ้าไม่เป็นธรรมก็ไปฟ้องศาลได้
อืม อืม ครับ
ครับผมก็ถ้าสัญญาเนี่ยมันขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนเนี่ยก็ตกเป็นโมฆะ
อ่า
ครับผม
ถ้ามันขัดก็อัตโนมัติเลย
ใช่ครับเป็นโมฆะเลย
ทนายรัชพลคิดว่า
ครับ
เราแต่งเพลงให้เขาไป
ครับ
เขาซื้อเราหมื่นหนึ่ง
ครับ
แต่พอเราเอาไปใช้เนี่ยเขากลับจะปรับเราเราไปใช้เนี่ยเขากลับจะปรับเราแสนหนึ่งหมื่นกับแสนเนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่ามันขัดต่อศีลธรรมความสงบเรียบร้อยไหมการทำสัญญาประเภทนี้
คุณคุณยุคนต้องอย่าลืมว่าตอนทำสัญญาเขาดังหรือยังอันนี้ผมก็ไม่รู้นะไอ้หมื่นหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ดังก็ได้คนยังไม่ดังเนี่ย
อ่า ครับ อืม
พันสองพันเขาก็ก็เป็นบุญแล้วครับ
เหรอฮะ
ครับ
อืม
แต่นี่โอเคให้หมื่นหนึ่งถ้าสมมุติยังไม่ดังนะให้ให้ค่าลิขสิทธิ์เพลงหมื่นหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเยอะแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ดัง
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าในช่วงนั้นเขาดังแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าที่จะซื้อหมื่นหนึ่งส่วนค่าปรับแสนหนึ่งเนี่ยครับถ้าสมมุติว่า ศาลเห็นว่าเยอะไปเนี่ยศาลก็ปรับลดลงมาได้
อือฮึ
ครับถ้าเห็นว่าการตกลงเนี่ยค่าปรับคุณเยอะไปแล้วนะก็สามารถที่จะสั่งให้ลดได้ครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะนั่นเป็นส่วนที่หนึ่งทีนี้มาส่วนที่สองแบบเร็วๆเพราะมีหลายคนต้องคุยกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เอ่อเวลาอาร์มไปร้องเพลงบนคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วคุณประจักษ์ชัยไปแจ้งตำรวจในพื้นที่เพื่อให้ไปควบคุมตัวอาร์มเนี่ยอันนี้คือยังไง
ครับ ครับ ไม่ได้ครับมันจะไปควบคุมคือการคือพรบลิขสิทธิ์นะครับเป็นความผิดอันยอมความกันได้จะต้องมีการแจ้งความก่อน
อ่า
แล้วคุณจะไปแจ้งความข้อหาอะไรเขาเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้คุณจะไปแจ้งความก่อนหน้านั้นได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับ
อ๋อ
ครับ เอ่อถ้าเขาขึ้นคอนเสิร์ตอยู่จะต้องมีการแจ้งความก่อนตำรวจถึงจะไปจับได้ ฮะแล้วถ้าไม่มีการคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาจะร้องเพลงนี้วันนี้จะทำผิดกฎหมายเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองครับการใช้สิทธิ์อาจจะต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตถ้าคุณจะไปแกล้งจับเขาเขาก็ลองกำลังร้องเพลงอยู่เนี่ยแล้วไปจับเขาเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตครับคุณมีเวลาไปจับตอนไหนก็ได้ตอนเขาลงก็ได้หรือว่า
อืม อ๋อ
ช่วงที่เขาเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยคุณก็จับได้ทำไมต้องไปจับบนเวที
เอาผมเข้าใจถูกไหมครับว่าเดี๋ยวก่อนนะมันมีสองเรื่องคุณประจักษ์ชัยพยายามจะบอกว่าเอาเรื่องเพลงเป็นลิขสิทธิ์เป็นเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ อ่า ครับ ครับ
แต่คุณประจักษ์ชัยพยายามจะต่อสู้ว่าเป็นเรื่องสิทธิ์ในตัวนักแสดง
ครับ
สิทธิ์ในตัวนักแสดงกับลิขสิทธิ์เนี่ยอันเดียวกันไหมหรือคนละอันกัน
เอ่อมันใกล้เคียงกันครับสิทธิ์ในสิทธิ์ของนักแสดงก็คือการที่จะสามารถบันทึกภาพตัวเองและเผยแพร่อะไรทำนองนี้ได้ครับคือค่อนข้างใกล้เคียงกันครับผม
อ่า อ่าแล้วใช้กฎหมายตัวเดียวกันไหม
ครับผม ตัวเดียวกันครับเป็นพรบลิขสิทธิ์ครับผม
อ่าคือคือคือที่พยายามพูดในเชิงคุณประจักษ์ชัยนะเพื่อให้ทนายตอบก็คือว่าเขาบอกว่า
ครับครับ
เนี่ยก็ก็สัญญามันเขียนเอาไว้ว่า
ครับ
เวลาอาร์มจะรับงานที่ไหนเนี่ยต้องผ่านทางค่ายก่อน
อืม ครับครับ
แต่นี่ค่ายเนี่ยไปรู้มาแล้วว่าอาร์มไปตกลงกันแล้วไปโปรโมทกัน
อ่า ครับผม
ว่าจะขึ้นเวทีที่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
วันเวลาเนี้ย
ครับ
เมื่อเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็ไปแจ้งไง
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้แหละ
อันนี้เป็นความผิดทางแพ่งครับตำรวจจับไม่ได้ก็
อืม
ถ้าฝ่าฝืนข้อสัญญาก็ไปฟ้องศาลเอาเรียกค่าเสียหาย
อืม
ครับผม ครับแต่ในเรื่องพรบลิขสิทธิ์เนี่ยคือมันต้องมีมีการกระทำความผิดก่อนคุณจะรู้ได้ไงว่าวันนี้อาร์มจะไปไปเล่นคอนเสิร์ต
สิทธิในการแสดงกับ
ครับ
ลิขสิทธิ์
ครับ
เรื่องของเพลง
ครับ
อันเดียวกันไหมขออีกทีดิ
ใกล้เคียงกันมากครับ
แต่ไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่อันเดียวกันครับกฎหมายแยกไว้แต่ว่าเอ่อในทางใน
ในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าตำรวจจะจับคือการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับผม
เรื่องการแสดงเนี่ยเป็นเรื่องของแพ่ง
ใช่ครับ
เป็นสัญญาแต่ถ้าเป็นลิขสิทธิ์จริงๆเนี่ยคือเพลง
ใช่ครับผมครับ ครับ ครับใช่ครับ
ทนายรัชมงคลจะบอกว่าคุณไปแจ้งจับเขาคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาจะร้องเพลงนี้
อ่าใช่ครับผม
อ๋อเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมอืมก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้สิทธิ์โดยสุจริตนะครับไปแกล้งจับเขาบนเวทีเนี่ยมันถือว่าไม่สุจริต
อ่า
ครับผม
อืมแต่เขาก็บอกว่าเขารอให้เล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
อ่าอันนั้นก็โอเค
เขาก็เลยควบคุมตัว
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็สามารถทำได้ถ้าเขามีความผิดจริงๆ
ครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ผิดหรือว่าอะไรเงี้ยไปแจ้งไปแจ้งจับเขาบนบนเวทีเงี้ยไม่ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ไอการที่จะแจ้งจับ
อืม
คนที่จ้าง
อืม
อันนี้อันนี้ผมก็ยังงงนะฮะว่าเขาจะแจ้งจับข้อหาอะไร
เออข้อหายังไงครับ
ครับ ก็มันมันไม่มีให้แจ้งจับอะครับ
เหรอ
เออมันจะผิดข้อหาอะไรคนจ้างไม่ผิด
เป็นการไงฮะเป็นการพูดด้วยความโกรธแค้นที่บอกว่า จะปิดทางหากินทั้งหมดนี้เหรอ
น่าจะอย่างนั้น อ่าอ่าน่าจะเป็นในเป็นทางเป็นการข่มขู่มากกว่าข่มขู่ในทางให้คนจ้างกลัวครับผม
อ่าอ่า
ครับซึ่งก็จริงๆในส่วนนี้ผมมองว่าไม่ผิดกฎหมายนะสำหรับคุณประจักษ์ครับ
ครับ
ครับไอการขู่ว่าจะจับคนที่จ้างทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยไม่ไม่ผิดกฎหมายครับผมแต่ว่าคนจ้างก็ไม่ต้องกลัว
อืมอืมสรุป
เพราะไม่ได้ทำผิดครับ
ส สรุปอาร์มขึ้นคอนเสิร์ต ได้ไหมตอนนี้
ได้ครับได้ครับตอนนี้ทางออกของน้องอาร์มนะครับก็คือบอกบอกเลิกสัญญาเพราะว่าคุณทำผิดสัญญาข้อสัญญามาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ครับบอกเลิกสัญญาปุ๊บ ก็เป็นอิสระแล้วครับ
ขึ้นเวทีเลย บอกเลิกแล้วให้ศาลตัดสิน
ใช่บอกเลิกครับ ใช่ครับผม
ในระหว่างนี้ก็คือยังไงเล่นคอนเสิร์ตเลย
ก็บอกเลิกสัญญาไปก่อน
อ่า
ครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตได้ถ้าเขาไม่พอใจให้เขาไปฟ้องแล้วเราก็ต่อสู้ว่าโอโอเคคุณผิดสัญญามาก่อนนะ
อ่า อ๋อความหมายก็คือว่าเราบอกเลิกไปแล้วแล้วเราก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตของเราแล้วนะเพราะคุณผิดสัญญา
ครับใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ส่วนถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ชอบแบบนี้คุณก็ไปฟ้องดิ
อ่าครับ ใช่คุณก็ไปฟ้องเอาหาว่าสัญญายังมีอยู่เอาคุณก็ไปฟ้องเอา
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่ต้องฟ้องเนี่ย
ครับ
ก็คือคุณประจักษ์ชัย
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คุณอาร์ม
ใช่ครับ
ยกเว้นเสียว่าคุณอาร์มจะไปฟ้องว่าเฮ้ยมีการยักยอกทรัพย์เธอ
ครับ
มีการ
อ่าใช่ใช่ครับผม
ไม่เป็นไปตามข้อสัญญาจะเรียกค่าเสียหาย
อ่าเรียกค่าเสียหายใช่ครับก็อยู่ที่ว่าใครจะฟ้องอะไรก็ตั้งประเด็นขึ้นมาครับคุณอาร์มคุณอาร์มก็สามารถฟ้องได้เรียกค่าเสียเรียกค่าเสียหายพร้อมบอกเลิกสัญญาก็สามารถทำได้
อ่า อ๋อ ครับ
ครับผม
ถ้าที่ผมฟังทนายรัชพลมาเนี่ยคือจะอยู่ข้างคุณอาร์มใช่ไหม
ครับ อยู่ข้างคุณอาร์มไหมคือ
จากข้อเท็จจริงตรงนี้
ผม ผมมองเป็นกลางนะครับ
อ่า
เราเราก็แนะนำทางออกไปส่วนคุณประจักษ์ชัยถ้าคุณทำผิดอะไรคุณก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายมาหรือว่าถ้าคุณทำผิดอาญาคุณก็ต้องรับโทษครับผมก็มองเป็นกลาง
อืม ครับผม
ครับ
อ่ะจบทนายรัชพลไปนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามีอีกหนึ่งทนายความซึ่งก็จะมองต่างจากตรงนี้ไปเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ส่วนจะมองต่างยังไงเดี๋ยวมาตามต่อในเบรกหน้าสักครู่เดียวครับ